ไม่มีศักยภาพที่ไปดูแลใครได้ ไม่มีศักยภาพที่จะไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับใครได้ นะครับ ฉะนั้นองค์กรต้องเข้มแข็ง
วันนี้ จังหวัดสุรินทร์ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตลอดจนทิศทางยุทธศาสตร์ที่ได้ดำเนินการไปก่อนแล้ว
แผนอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นก็คือก่อนที่จะทบทวนนะครับ เชิญเชิญนั่งครับ
ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า ซึ่งแผนนี้ได้เชื่อมโยงกับแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติฉบับที่สี่ พศอ่อนจุดแข็งและโอกาสจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายด้านการฉบับที่สองครึ่งแผน แล้วก็แผนปฏิบัติการประจำปีโครงการที่บรรจุในแผน สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จึงได้จัดสรรติดตามและประเมินผล แล้วก็แผนพัฒนาแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วัตถุประสงค์ของการจัด ตลอดจนทิศทางยุทธศาสตร์ที่ได้ดำเนินการไปก่อนแล้ว สำนักงานพัฒนาสังคมจึงได้จัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อติดตามและประเมินผล แผนพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมถึงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็น
วันนี้ โดยมีผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนองค์กรด้านคนพิการ ผู้ประชุมในวันนี้จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน บัดนี้ได้เวลา
มากนะครับ ฉะนั้นสถานการณ์มันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตลอด เอ่อ เป็นเป็นเรื่องที่ละเอียดแปลงกันแปลงห่างไกลกันมาก นะครับ ไปแล้วก็ถึงรู้ว่าไม่ใช่รายนั้นรายเดียวยังมีอีกหลายราย ที่ พวกเรายังเข้าไปประสานงานก็ร่วมมือกันแล้วก็ส่งข่าวมาที่เรา เราก็จับมือกันไป วางแผนดำเนินนะครับ นั่นก็เป็นภารกิจของพวกเราที่จะได้ช่วยกันให้ผู้พิการได้เข้า อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้มันเป็นคำถามคือ เราจะมีวิธีการยังไง ที่จะทำให้เขาได้เข้าถึงสิ่งที่เราต้องการ ประเมินการทำงานที่ผ่านมาแล้วก็ครับ แล้วก็ทำไงให้ผู้พิการเกิดความเราก็สามารถช่วยเหลือคนพิการด้วยกันได้ช่วยเหลือสังคมได้ ตรงนี้เราก็สร้าง ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ตามแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดสุรินทร์ฉบับที่สอง คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยองค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันทางจังหวัดนะครับ คือ